กับคุณพายสุนิตทายาทตระกูลดัง ที่ต้องบอกว่ามันฉีกทุกกฎเกณฑ์ของงานแต่งงานที่เราเคยเห็นมาเลยนะ
จริงครับ
มันไม่ใช่แค่พิธีฉลองแต่แบบเขาเปลี่ยนมันให้เป็น music festival ขนาดย่อมๆเลยที่สะท้อนตัวตนของคู่บ่าวสาวออกมาได้ชัดเจนมาก
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือเบื้องหลังงานแต่งสุดปังนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเทรนด์การแต่งงานในยุคปัจจุบันบ้าง
น่าสนใจมากครับ เพราะงานนี้มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางโซเชียลมีเดียธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือน กรณีศึกษาชั้นดีเลย
อ่ะฮะ
ที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากงานแต่งงานในฐานะพิธีกรรมที่ต้องทำตามขนบ ไปสู่การเป็น production ที่บอกเล่าเรื่องราว
ใช่ใช่ใช่คือการสร้าง branding ส่วนตัวไปเลย
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันโดยใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะ ตั้งแต่บทสัมภาษณ์ของทั้งคู่เอง
ค่ะ
โพสต์รีวิวจากเพื่อนสนิทที่ไปร่วมงาน หรือแม้แต่คู่มือจัดงานแต่งงานแบบมืออาชีพ เพื่อถอดรหัสออกมาว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้งานฉลองวันแห่งความรัก กลายเป็นที่จดจำได้ขนาดนี้
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของงานนี้กันก่อนเลย งานวิวาห์ทีม Music Festival ของ มาย–พาย
ครับ
บรรยากาศโดยรวมที่เห็นจากภาพจากวิดีโอคือมันเต็มไปด้วยพลังงานความสนุกแบบสุดเหวี่ยงจริงๆ
อืม
แต่ไฮไลท์ที่แบบทุกคนพูดถึงกันหมดเลยนะ ก็คือการแสดงดนตรีของบ่าวสาวเองเลยค่ะ
อันนี้สำคัญมาก
เจ้าบ่าวคุณพายก็คว้ากีตาร์มาร้องเพลงโชว์เสียงเท่ๆเลย
ซึ่งการที่บ่าวสาวขึ้นไปแสดงเองแบบเนี้ย มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากเลยนะ
ยังไงคะ
คือจากเดิมที่บ่าวสาวจะเป็นเหมือนผู้รับในพิธีการ เป็นศูนย์กลางที่รอรับคำอวยพร รอชมการแสดง
ค่ะใช่ใช่รอคนอื่นมาทำให้
ใช่ครับ แต่นี่คือการพลิกบทบาทมาเป็นผู้สร้างประสบการณ์เลย พวกเขาไม่ได้จัดงานเพื่อให้คนอื่นมาฉลองให้ แต่กำลังสร้างสรรค์โชว์ที่บ่งบอกความเป็นตัวเองมากที่สุด เพื่อแบ่งปันความสุขให้กับแขก
โห เป็นมุมมองที่เฉียบมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนจาก passive เป็น active อย่างที่คุณว่าเลย
ครับผม
แล้วมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกเมื่อถึงคิวของเจ้าสาว คุณมายและพัสลัน ที่แบบสลัดชุดสวยหวานมานั่งโชว์ลีลาตีกลองชุดอย่างเมามัน
ที่ตีกลองในสไตล์เอมี่ไวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ โอ้โห
ใช่ค่ะ คือเป็นภาพที่ทรงพลังมาก มันฉีกภาพจำของเจ้าสาวที่ต้องเรียบร้อยอ่อนหวานไปหมดเลย แล้วมันก็ดูจริงใจเป็นตัวของตัวเองสุด
ใช่ครับ และนี่มันไม่ใช่แค่เทรนด์ผิวเผินนะ แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ๆ อืม
ในยุคที่ทุกคนมีพื้นที่สื่อเป็นของตัวเองผ่านโซเชียลมีเดีย การแต่งงานก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตัวตนหรือ personal branding ไปด้วย
จริงด้วย
ธีมงานที่ชัดเจนอย่าง Music Festival มันคือการประกาศว่า นี่คือเรื่องราวของเรา นี่คือแบรนด์ของเรา มันทรงพลังกว่าพิธีรีตองแบบเดิมๆมาก
แล้วการบอกเล่าเรื่องราวที่ว่านี้ มันไม่ได้มาจากแค่ตัวบ่าวสาวหรือ production ที่จัดเตรียมไว้นะคะ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่าuser generated content ด้วย
อ่าฮะ คอนเทนต์จากผู้ใช้งานจริง
ใช่ค่ะ ไปเจอโพสต์ recap งานสุดฮาจากคุณนนท์อินทนนท์เพื่อนสนิทของบ่าวสาวมา คืออ่านแล้วเหมือนได้ไปยืนอยู่ในงานด้วยเลย เขาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้มีชีวิตชีวามาก อย่างเขาเขียนถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่า เต้นไม่หยุดกูนึกว่างานแต่งมันเอง
<laughs> มันคือความ real ความจริงใจที่ข่าวทางการให้ไม่ได้เลย
จริงค่ะ แล้วยังมีเจสเจษพิพัฒน์เต้นข้างๆ แต่ feel กึ่ง feel เท่ชายแท้ตาม feel
ครับ
แล้วก็มีปิงปองเต้นจนวิกหลุด ใส่กลับแล้วไม่เหมือนเดิม หรือแก๊งเพื่อนอย่างต้า ตะวันกับจุมพล ที่บอกว่าจะกลับกลับแต่สุดท้ายก็ยังยืนจออยู่ไม่ไปไหน
อ่ะฮะ
แถมยังแอบแซวแขกคนอื่นว่าจันจิมากับพี่โอ พี่โอหล่อไม่มีอะไร อันนี้กูอยากพิมพ์ แล้วประโยคปิดท้ายคือ peak สุด เขาบอกว่าเจ้าสาวสนุกมากจำหน้ากูไม่ได้ด้วยซ้ำ
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากครับ โพสต์แบบนี้มันทำหน้าที่สำคัญ 2 อย่างเลยนะ 1 คือมันเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของงาน ในแง่ของบรรยากาศและความสนุก คือมันจริงใจจนคนอ่านสัมผัสได้
ใช่ใช่ใช่สัมผัสได้เลย
และ 2 คือมันขยายผลทางการรับรู้ให้งานกลายเป็นไวรัลได้อย่างเป็นธรรมชาติ มันทำให้คนทั่วไปที่ไม่ได้ไปร่วมงาน รู้สึกเชื่อมโยงและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เป็นการเบลอเส้นแบ่งระหว่างอีเวนต์ส่วนตัวกับการเป็นปรากฏการณ์สาธารณะ
พอพูดถึงความสนุกความเป็นกันเองแบบนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามคลาสสิกขึ้นมาเลยนะคะว่า บรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าพิธีกรเป็นทางการมากๆ
ใช่เลย
มันนำไปสู่การถกเถียงเรื่องการเลือกพิธีกรในงานแต่งเลย ว่าระหว่างเพื่อนสนิทกับพิธีกรอาชีพแบบไหนจะตอบโจทย์ได้ดีกว่ากัน
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก เพราะมันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความจริงใจกับความเป็นมืออาชีพ
อืม
การใช้เพื่อนสนิทแน่นอนว่าข้อดีคือ เขารู้เรื่องราว insight ของบ่าวสาว สามารถเล่าเรื่องตลกๆ หรือความทรงจำซึ้งๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวคุยกัน
แล้วก็ช่วยประหยัดงบด้วย
อ่ะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ
แต่ในทางกลับกันความเสี่ยงก็มีใช่ไหมคะ เพื่อนอาจจะตื่นเต้นจนพูดไม่ออกควบคุมเวลาไม่ได้
หรือที่แย่ที่สุดคือ เมาแล้วพูดจาไม่เหมาะสมบนเวที ซึ่งอาจทำให้งานสะดุดได้เลยนะ
อ่าจริงค่ะ
ถูกต้องครับ ในขณะที่พิธีกรอาชีพจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทั้งหมด เขามีความเชี่ยวชาญในการคุมเวลาให้เป็นไปตามกำหนดการเป๊ะๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเยี่ยม
ค่ะ
สมมุติเครื่องเสียงดับ หรือมีเหตุไม่คาดฝัน เขาสามารถดึงสถานการณ์กลับมาได้ การใช้คำพูดก็สละสลวย เหมาะกับงานที่มีแขกผู้ใหญ่เยอะ
ก็จะช่วยลดความกังวลให้บ่าวสาวไปได้มาก
ๆ ใช่ครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะดูเป็นทางการเกินไป หรือเล่าเรื่องราวของบ่าวสาวได้ไม่ลึกซึ้งเท่าเพื่อนสนิทจริง
แล้วแบบเนี้ยมันมีทางออกที่ดีที่สุดไหมคะ หรือว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
ๆ ผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับรูปแบบของงานเป็นหลักเลยครับ ถ้าเป็นงานใหญ่และเป็นทางการมาก การใช้มืออาชีพคือทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นงานเล็กๆ สบายๆ เหมือนงานของ มาย–พาย ที่แขกส่วนใหญ่เป็นเพื่อนฝูง การใช้เพื่อนสนิทที่พูดเก่งๆ ก็อาจจะเหมาะสมกว่า แต่เทรนด์ใหม่ๆ ที่เราเริ่มเห็นคือการใช้แบบไฮบริด
ไฮบริดยังไงคะ
คือมีพิธีกรอาชีพเป็นคนคุมลำดับพิธีการหลัก และเปิดช่วงพิเศษให้เพื่อนสนิทขึ้นมาพูดคุย หรือเล่าเรื่องสนุกๆ เป็นการผสมผสานข้อดีของทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน
โอ้ เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ โอเค สนุกกันมาเยอะแล้ว แต่เบื้องหลังความสนุกสุดเหวี่ยงเนี่ย มันก็มีเรื่องราวความรักที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะ
ครับ
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องปาร์ตี้มาสู่เรื่องราวความรัก 8 ปีของทั้งคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
จากบทสัมภาษณ์หลาย ๆ ที่จุดเริ่มต้นของคู่นี้ก็น่าสนใจค่ะ มาจากมารีนาสดานันท์น้องสาวของคุณมากกี้ราศีที่เป็นเหมือนแม่สื่อ
อ่าฮะ
คือมารีนาเป็นเพื่อนกับคุณพาย แล้วมองว่าไลฟ์สไตล์ของสองคนนี้น่าจะคลิกกัน ก็เลยแนะนำให้รู้จักกัน แต่ก็ไม่ใช่รักแรกพบนะคะ
ไม่ใช่แบบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บแต่ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นรูปแบบความรักที่คนรุ่นใหม่ ให้คุณค่ามากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พวกเขาเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน ชวนกันไปทำกิจกรรมที่ชอบเหมือนกัน นั่นก็คือไปดูคอนเสิร์ต เล่นดนตรี
อืม
ความรู้สึกมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากความชอบที่แชร์ร่วมกันตรงนี้ ซึ่งคุณมายเล่าว่าบทสนทนาแรกที่คุยกับคุณพายเลยนะ คือคำถามที่ว่าชอบวงอะไร ฟังเพลงแนวไหน
โห ซึ่งมันสะท้อนกลับไปที่ธีมงานแต่งแบบได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
เป๊ะเลยค่ะ
จุดนี้น่าวิเคราะห์มากครับ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากมิตรภาพ และความสนใจร่วมกันแบบนี้ มันมีรากฐานที่แข็งแรงมากครับ มันบอกเราว่าคู่รักสมัยใหม่ ไม่ได้มองหาแค่ความโรแมนติกฉาบฉวย แต่มองหา partner ในการใช้ชีวิต
ใช่ใช่คนที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดได้
คนที่จะทำกิจกรรมที่รักด้วยกันได้ ซึ่งแก่นของความสัมพันธ์ตรงนี้เอง ที่ถูกนำมาขยายผลเป็นธีมงานแต่ง มันจึงไม่ใช่แค่ธีมที่สวยงาม แต่เป็นธีมที่มีความหมายและบอกเล่าเรื่องราวจริง ๆ ของพวกเขาได้
จริงค่ะ แล้วพอถามถึงสิ่งที่แต่ละฝ่ายประทับใจในกันและกันคำตอบมันยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีก คุณพายบอกว่าประทับใจที่คุณมายเป็นคนลุยๆ ไปดูคอนเสิร์ตต้องเดินไกลแค่ไหนก็ไม่เคยบ่นเลย
อ่าฮะ
เป็นคนจิตใจดีคอยดูแลเอาใจใส่ ส่วนคุณไมายนอกจากจะบอกว่าสเปคภายนอกของคุณพายตรงใจเพราะชอบคนลูกครึ่งแล้ว
ครับ
<laughs> สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสม่ำเสมอ เขาเป็นยังไงวันแรก วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
แต่ดูเหมือนจะมีเรื่องการส่งเสริมซึ่งกันและกันที่เป็นหัวใจสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
พิพิธภัณฑ์ หรือเวลาไปเที่ยวก็จะชวนให้วางโทรศัพท์แล้วซึมซับบรรยากาศรอบตัว
อืม
ที่น่าทึ่งคือ เขาทำให้คุณมายกลายเป็นคนที่เข้าวัดสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อนเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่าหัวใจของความสัมพันธ์นี้คือ การส่งเสริมกันให้เป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชันของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่การพยายามจะเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายให้เป็นเหมือนที่เราต้องการ ซึ่งเป็นรากฐานที่ยั่งยืนของการใช้ชีวิตคู่
อืม
และคำขอบคุณที่ทั้งคู่กล่าวถึงกันในวันแต่งงาน ก็สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมาก คุณมายขอบคุณคุณพายที่ทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้น มีสติมากขึ้น ส่วนคุณพายก็ขอบคุณคุณมายที่เป็นพลังบวกให้กันเสมอมา
มันคือการยอมรับและชื่นชมในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น และสิ่งที่อีกฝ่ายช่วยเติมเต็มให้ชีวิตของเรา
ครับผม
คำพูดขอบคุณกันบนเวทีนี้แหละค่ะ ที่มักจะเป็นช่วงเวลาที่ซาบซึ้งที่สุดในงานแต่ง ซึ่งมันก็พาเรามาสู่อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของพิธีการนั่นก็คือ การกล่าวอวยพร
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากประธานในพิธี หรือจากเพื่อนสนิทก็ตาม
และการกล่าวอวยพรที่ดี มันไม่ใช่แค่การพูดถ้อยคำสวยหรูนะคะ
มันคือศิลปะของการเล่าเรื่องที่ต้องกระชับและจริงใจ ซึ่งมันก็มีโครงสร้างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับประธานในพิธี มีการแนะนำโครงสร้างไว้ 5 ขั้นตอนที่เข้าใจง่ายมาก คือ 1. แนะนำตัวเองและความสัมพันธ์กับบ่าวสาว 2. แบ่งปันความทรงจำดีๆ สั้นๆ ไม่เยินเยอะ
อืม
3. พูดถึงข้อดีของบ่าวสาว 4. กล่าวคำอวยพร และ 5. ปิดท้ายด้วยการเชิญชวนดื่มฉลอง ซึ่งทั้งหมดนี้ควรจะอยู่ในกรอบเวลาแค่ 3-5 นาทีเท่านั้น
การจำกัดเวลาไว้ที่ 3-5 นาทีเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ เพราะความท้าทายของการกล่าวอวยพรคือ การต่อสู้กับช่วงความสนใจของคนฟัง
ใช่ค่ะ ยาวไปคนก็เบื่อ
การมีโครงสร้างที่ชัดเจนและกระชับ จะช่วยให้สารที่ต้องการจะสื่อไปถึงใจผู้ฟังได้ดีที่สุด แต่ในทางกลับกันการพูดของเพื่อนสนิทอาจจะมีความยืดหยุ่นกว่าเล็กน้อย
ใช่ค่ะสำหรับเพื่อนแนวทางก็จะคล้ายๆกัน แต่จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ส่วนตัวมากขึ้น คือแนะนำตัว เล่าว่ารู้จักกับเพื่อนเราได้ยังไง พูดถึงนิสัยใจคอหรือวีรกรรมที่น่าจดจำ
<laughs> หัวเราะ จากนั้นก็พูดถึงความรักของเพื่อนในมุมมองของเรา และกล่าวถึงคนรักของเพื่อนสั้นๆ ก่อนจะอวยพรปิดท้าย
ที่สำคัญคือต้องมาจากใจ
ที่สำคัญที่สุดคือการพูดจากใจจริง อย่างตัวอย่างคำอวยพรของคุณยาย่าที่อวยพรให้คุณหมากทิม มันทรงพลังมาก เพราะเป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกของตัวเองเข้ากับเพื่อนสนิท ประโยคที่ว่า เวลาเธอเจ็บ ฉันเจ็บ เวลาเธอมีความสุข ฉันก็โคตรจะมีความสุขไปกับเธอเลย มันเรียบง่าย แต่มาจากใจจริงๆ
สัมผัสได้เลยครับ
และนอกจากการเล่าเรื่องผ่านคำพูดแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลังไม่แพ้กันในงานแต่งยุคใหม่ นั่นก็คือวิดีโอ Presentation ครับ ซึ่งมันได้พัฒนาไปไกลกว่าแค่การเอาภาพนิ่งมาร้อยเรียงใส่เพลงแล้ว
ทุกวันนี้เราเห็นหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ทั้งทำเป็นมิวสิกวิดีโอ เป็นหนังสั้นหรือแม้กระทั่งการ์ตูนแอนิเมชันก็มี
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้ความยาวที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่คะ เพราะเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอประสบการณ์ดู Presentation ที่ยาวจนแอบเบื่อเหมือนกัน
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ หลักการคือต้องเคารพเวลาและความสนใจของแขก เขามีแนวทางแนะนำไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นแค่ภาพสไลด์ไม่ควรเกิน 3 นาทีเด็ดขาด
3 นาที
ใช่ครับ เพราะภาพนิ่งมีแรงดึงดูดจำกัด แต่ถ้าทำเป็น MV หรือหนังสั้นที่มีเส้นเรื่อง สามารถมีความยาวได้ประมาณ 3-8 นาที
อะฮะ
แต่ก็ต้องดำเนินเรื่องให้กระชับและน่าติดตามด้วย และมีข้อควรระวังที่หลายคนมองข้ามคือ ไม่ควรมีวิดีโอในงานเกิน 2 ชิ้น เพราะจะทำให้แขกรู้สึกซ้ำซ้อน
อ๋อ จริงด้วย
และที่สำคัญคือ ภาพในวิดีโอต้องสว่างชัดเจน ไม่ใช่อาร์ตจนมืดเกินไป เพราะเวลาฉายในงานที่ต้องหรี่ไฟ มันจะทำให้แขกดูแล้วปวดตาได้
เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ส่งผลต่อประสบการณ์ของแขกโดยรวมจริง ๆ ค่ะ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็อาจจะพูดได้ว่างานแต่งงานที่ประสบความสำเร็จและน่าจดจำในยุคนี้ คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสองแกนหลัก
ครับ
คือเรื่องราวส่วนตัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนงานของมาย–พายที่เอาความรักในดนตรีมาเป็นแกนกลาง และโครงสร้างพิธีการที่วางแผนมาอย่างดีเพื่อส่งเสริมการเล่าเรื่องนั้นให้สมบูรณ์ขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างตัวตนกับการดำเนินการ หรือ execution
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกพิธีกร คำอวยพร หรือวิดีโอ Presentation ก็ตาม
และจากสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่างานแต่งงานได้วิวัฒนาการจากพิธีกรรมตามประเพณี ไปสู่การเป็นอีเวนท์ที่สะท้อนตัวตนอย่างเต็มรูปแบบ
อืม
ซึ่งมันก็ทิ้งประเด็นชวนให้เราคิดต่อว่าอย่างน่าสนใจนะครับว่า ในเมื่อวันแรกของการเริ่มต้นชีวิตคู่ถูกให้ความสำคัญในฐานะ production ที่ต้องสมบูรณ์แบบ และต้องถูกบอกเล่าสู่สาธารณะมากขนาดนี้
ค่ะ
มันกำลังสร้างความคาดหวัง หรือแรงกดดันอะไรใหม่ ๆ ให้กับชีวิตแต่งงานที่ตามมาหลังจากนั้นหรือไม่ และการให้ความสำคัญกับการเล่าเรื่องในวันแรก มันสะท้อนมุมมองต่อสถาบันครอบครัวที่เปลี่ยนไปในสังคมปัจจุบันของเราอย่างไร ก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ